แรงสั่นสะเทือนดาวพระเสาร์ย้ายราศี สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษดาวพระเสาร์ย้ายราศีนะคะ เราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลในด้านใดกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง ตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทย ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ส่วนดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ แล้วก็เป็นดาวเจ้าตัวของคุณด้วย เข้าไปสู่ภพเรือนสหัชชะ แล้วก็เล็งไปที่ภพเรือนสุภะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางมากขึ้น ได้ผลประโยชน์รายได้จากการเข้าสังคมวงกว้าง การเข้าสู่โลกสื่อโซเชียลออนไลน์ การเข้าพบปะผู้คนหรือการเดินทางของคุณจะนำมาซึ่งการได้เงินทอง การได้ความสำเร็จจากการได้เงินได้ทอง การได้งานแบบนั้นก็ได้ มีเกณฑ์การได้ขยับขยายเติบโต มีเกณฑ์ที่คุณจะได้วงสังคมที่กว้างมากขึ้น การเป็นที่รู้จัก การมีชื่อเสียง แล้วก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่มาจากความขยัน แล้วก็มาจากตัวของคุณที่คุณจะต้องขยันอดทนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วง ไพ่ทาโร่จะบอกอะไรนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระเสาร์ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ว้าว Nine of Cups การเป็นที่รู้จัก การได้เฉลิมฉลอง มีข่าวดีเข้ามา คุณจะดู friendly มากขึ้น การได้รายได้รอบทาง รอบด้าน แล้วก็ดูการเงินการทองของคุณจะมีมากขึ้น การเข้าสังคม มีคนยอมรับในตัวคุณมากขึ้น Nine of Swords แต่ก็มีความกดดันเข้ามาในเรื่องของงาน ตัวคุณจะเหมือนกดดันตัวเองก็ได้ เหมือนอยากจะมีความสำเร็จในเรื่องของการมีเงินมีทอง ตัวคุณจะมีความเครียดมากขึ้น มีความกดดันมากขึ้น แต่ว่ามีรายได้เข้ามาเยอะขึ้น อาจจะมองถึงในเรื่องของการ เอ่อ เข้าไปสู่ connection ใหม่ๆ การมีชื่อเสียงในเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์ หรือการ เข้าไป สู่ในเรื่องของ การมีเกณฑ์การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของคุณก็ได้ สิบไม้เท้างานจะมากขึ้น Queen of Cups Two of Cups มีเรื่องของการได้คู่ค้าคู่สัญญาหรือไม่ก็ความสัมพันธ์ดีขึ้น connection ดีขึ้น แล้วก็การถูกตอบรับในด้านดีจะมีมากขึ้นนะคะ สองดาบสองถ้วยก็คือการถูกยอมรับ ไม่ว่าคุณตัดสินใจในด้านใดก็แล้วแต่มีเกณฑ์การถูกยอมรับ หนึ่งถ้วยโอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ Page of Swords Page of Wands The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณกำลังพลิกฟื้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงโชคดีข่าวดีกำลังจะถึงตัวคุณ คุณจะดูมี connection ใหม่ๆ การได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆจากการที่คุณอาจจะศึกษามานานแล้วแล้วก็เหมือนกับ แค่แค่คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำมาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสจะได้ทำ แต่อาจจะกดดันตัวเองหน่อยอาจจะแบบ เอ่อ เหมือนลองผิดลองถูกเนาะอาจจะเป็นงานที่ไม่เคยทำหรืออาจจะเป็นงานที่สองหรืออาจจะเป็นงานเบื้องหลังก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าเติบโตได้เหมือนมันเป็นโชคหรือเป็นโอกาสของคุณหรือดวงชะตาของคุณมันมาในทิศทางนี้อาจจะถูกถูกกำหนดมาแล้วหรือคุณอาจจะศึกษามาดีแล้วมันมีเกณฑ์ได้ทำได้ลงทุนได้ทำได้เริ่มต้น แล้วก็จะเป็นเกณฑ์ที่มันจะประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็เหมือนคุณ อาจจะคิดมานานแล้วก็ได้ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้ลงมือทำเนาะในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรอีก ชาวลัคนาราศีมังกรจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะในช่วงที่ดาวพระเสาร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ การเงินจะคล่องขึ้นจะมีเงินรายได้มากขึ้นมากกว่าหนึ่งช่องทาง แล้วก็ผู้ใหญ่จะให้การเอ็นดู โอ้มีเกณฑ์ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่แล้วก็ใครที่ยื่นกู้ในเรื่องของการเงินก็จะถูกอนุมัติ บางท่านก็ เหมือนกับ จะได้เงินไปโปะหนี้โปะสินหรือบางท่านจะได้เป็นหนี้เป็นสินในช่วงนี้การได้บ้านการได้ทรัพย์เพิ่มแบบนั้นได้อาจจะได้ไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอะไรแบบนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นหนี้เป็นสินกับการได้ความมั่นคงในเรื่องของการมีบ้านการมีทรัพย์เพิ่มแบบนั้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่การเงินจะดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าการงานของคุณเป็นอย่างไร Hermit ขึ้นมาบางท่านก็เป็นครูบาอาจารย์หรือเอ่อ เป็นในเรื่องของการให้ความรู้ สายสอนสายให้ความรู้สายเชิงจิตวิญญาณสายในเรื่องของธรรมะแบบนั้นก็ได้ มาดูเติบโตก้าวหน้า คุณมีศักยภาพมีความอัจฉริยะในเรื่องของเอ่อความฉลาดรอบรู้ มีเกณฑ์ที่งานของคุณจะเติบโตมีความมั่นคงบางท่านก็มี เอ่ออาจจะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาก็ดูชัดเจนเหมือนกัน ก้าวหน้าเติบโตหรือบางท่านอาจจะมีปัญหายุ่งๆเข้ามาในช่วงนี้เกี่ยวกับงานการต้องตัดสินใจ หรือ เป็นช่วงที่คุณจัดการปัญหาได้ดี อาจจะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้ดี แล้วก็มีความฉลาดหลักแหลม เอ่อ ด้วยความที่มีประสบการณ์ แล้วก็ทำงานมานาน ช่วงนี้อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือไม่ก็อาจจะได้ทำงานที่ตรงกับสายความรู้ที่คุณเรียนมา บางท่านก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของงาน อาจจะเป็นงานใหม่ไปเลยก็ได้ หรือการ เอ่อ ขยับขยายเติบโต การเป็นเจ้าของกิจการแบบนั้นก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มทำ อืม หรือไม่ก็อาจจะเป็นงานที่สองที่มันจะเพิ่มขึ้น ภาระจะมีมากขึ้น คุณจะรับผิดชอบอะไรที่มันมากขึ้น แต่มันก็ เอ่อ จะได้การเงินที่จะคล่องขึ้น ได้เงินมากขึ้นแบบนั้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของ เหมือนคุณ อาจจะคิดมานานแล้วเนาะกับการลงทุนหรือกับการที่คุณจะได้ตัดสินใจเกี่ยวกับการงาน บางท่านก็ มีเกณฑ์การได้ อ่า ร่วมหุ้นลงทุนกับคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามา กับในเรื่องของข่าวดี การได้ข่าวดี การได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงาน แต่จะนำความก้าวหน้าให้คุณ ขอให้คุณเชื่อมั่น แล้วก็ศึกษาข้อมูลดีๆ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร แปดไม้เท้า มีเกณฑ์การเดินทาง หรือบางท่านได้ข่าวดีในเรื่องของการเงิน เป็นช่วงที่คุณ คาดหวังกับงานบางสิ่งบางอย่าง กับการโฟกัสกับมันก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ บางท่านก็ช่วงนี้เงินจะเข้ามา การได้เงินก้อน เอ่อ การทำสัญญาต่างๆก็มีโอกาสได้เงิน บางท่านอาจจะไป ยื่นกู้ก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนเข้ามานะคะ อืม เป็นช่วงที่จะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงิน แล้วก็การได้ลงทุน การขยับขยายต่อยอดในเรื่องของการเงินจะดีมากๆ ช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกการส่งออก ก็มีเกณฑ์จะได้เงินที่มันจะ ได้มาจากหลากหลายทาง คุณอาจจะไม่ได้ทำงานอย่างเดียว อาจจะต่อยอดไปในด้านต่างๆ เกี่ยวกับงาน มีเกณฑ์ได้เงินหลากหลายทางนะคะ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารการกิน ช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาตอบรับได้ดี อาจจะขยับขยายในเรื่องของการขายทางสื่อโซเชียลโลกออนไลน์เพิ่มขึ้น ก็ได้เงินมากขึ้นด้วยค่ะ มันมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับการ เอ่อ ได้ลองทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการงาน แล้วก็ทำให้คุณได้เงินก้อนเข้ามานะคะ ก็มีโอกาสมากๆที่คุณจะโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง บางท่านก็โอกาสของการถูกหวยรวยเบอร์ก็มีเข้ามานะคะ หรือโอกาสของการได้หยิบจับเงินก้อนจะมีเข้ามา การได้ทรัพย์เพิ่ม การได้ อ่า เงินเพิ่มขึ้นแบบนั้นด้วย ผลประโยชน์รายได้ของคุณมันจะมีมากขึ้นนะคะ บางท่านก็อาจจะหมายถึง การได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคุณก็จะได้เงินได้ทองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพดีเนาะ อาจจะทานวิตามินหรือดูแลรูปร่าง แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของการกินของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ชอบกิน เอ่อ หมายถึงว่า เอ่อ เศร้าก็กิน เป็นคนที่ชอบทานน่ะ ชอบทานอาหาร ชอบลองกินนู่นกินนี่ เหมือนเป็นคนที่ชอบทาน ก็ต้องระวังในเรื่องของ เอ่อ น้ำหนักตัวที่มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ อืม บางท่านก็อาจจะปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนการกินอาหารใหม่ ออกกำลังกายบ้าง หรือกลับมาดูแลตัวเอง บางคนก็ถ้าเคยอ้วนก็จะกลับมาผอม หรือคุณ เหมือนกับดูแลร่างกายได้ตรงจุด บางท่านถ้าผ่านในเรื่องของ การเฉียดเป็นเฉียดตุยมาก็ จะค่อยๆฟื้นตัว ร่างกายจะดูสดใสขึ้น แล้วก็จะมีน้ำมีนวลมากขึ้น หรือไม่ก็บางท่านต้องระวังในเรื่องของการไปหาหมอ ช่วงนี้เหมือนคุณถ้า เอ่อ มันจะมีเรื่องของการเข้า เข้าไปโรงพยาบาล อาจจะไปด้วยเรื่องของคนอื่นก็ได้ หรืออาจจะไปตรวจสุขภาพประจำปีก็ดีค่ะ อืม พอไพ่ไพ่ของ The Death ขึ้นมา การเข้า เอ่อ ไปตรวจสุขภาพ หรือ การเข้าโรงพยาบาลมันมีขึ้นมา อืม ก็ต้องระวัง บางคนอาจจะเป็นโรคแพนิคเนาะ อืม ก็ เหมือนเข้าหาหมอปรึกษาหมอดีที่สุดนะคะ เป็นการแก้เคล็ดไปในตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับความรักของคุณเป็นอย่างไร ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรคะ The Moon ช่วงนี้ดูมีความกังวลใจเนาะ หรือมันมีความเครียด อาจจะ รู้สึกกลัวกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเรื่องของความรัก อาจจะเจอความรัก toxic มาก็ได้ในบางท่าน ก็ คุณเป็นคนที่ วาดฝันในเรื่องของความรักไว้สวยหรูเหมือนกันเนาะ อยากมีความรักที่มันบริบูรณ์อะ แต่ว่าความเป็นจริงคุณอาจจะแบบไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอสิ่งนั้น เพราะอาจจะเจอกับ ความบั่นทอน การถูกนอกใจ หรือความรักไม่เคยประสบความสำเร็จมา เลย บางท่านเนาะ เพราะว่า The Moon ขึ้นใบแรก มันมีแต่เรื่องของการถูกนอกใจ เอ่อ คุณทำดีเท่าไหร่เขาก็ไม่เล็งเห็น คุณอาจจะเป็นคนที่ดีเกินไปหรือ เอ่อ เหมือนช่างเลือกก็ได้ในบางท่านแบบช่างเลือกเกินไป อันนู้นก็ติ อันนี้ไม่ดี อันนู้นไม่ดี ก็อาจจะแบบ ไม่ถูกใจไม่ตรงใจ พอเจอคนที่รู้สึกเหมือนจะใช่ เอ่อ พอคบไปจริงๆก็ไม่ใช่ก็เลิกกันไป อะไรแบบนั้น มันเหมือนคุณแบบ เอ่อ <laughs> มันเหมือนกับ มันมีกำแพงบางๆที่คุณแบบ เอ่อ ตั้งไว้สูงเกินไป เหมือนคุณจะต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือไม่ก็ลิมิตของคุณให้มันน้อยลง กำแพงของคุณให้มัน ให้มันเตี้ยลง แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น balance กับชีวิตมากขึ้น เหมือนความรักดีๆมันมีนะ แต่คุณอาจจะตั้งกำแพงจนสูงเกินไป เอ่อ มีข้อแม้มากเกินไป หรือ ถ้ามีความรักก็เหมือนกับ เอ่อ มันมีจุด จุดที่คุณรู้สึกไม่ชอบมากเกินไป อืม จริงๆคุณเป็นคนใจดีนะ แต่บางครั้งความที่มีอีโก้ของคุณ หรือการที่คุณแบบตั้ง limit ไว้เยอะเกินไป ทำให้คุณแบบอาจจะปล่อย อาจจะแบบ เอ่อ เหมือนไม่ใช่ก็ปล่อยอะไรแบบนั้นเนาะ ไม่ยื้ออ่ะ อืม ก็บางท่านก็ต้องอย่างที่หมอหนิงบอก อาจจะต้องลด ลด เอ่อ เลเวลของตัวเองลงมา อาจจะเอาแค่มีความสุขก็พอ แต่ไม่ถึงขนาดต้องแบบเป๊ะกับทุกเรื่องที่คุณรู้สึกว่าถ้ามีความรักต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ช่วงนี้น่าจะคุยกันเนาะ หาข้อตกลง อืม บางท่านก็เป็นความรักห่างไกล ช่วงนี้ก็จะปรับความเข้าใจกันได้ หรือไม่ก็มันมีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์จะถูกขอแต่งงาน หรือมีเกณฑ์ที่ความรักจะมีความสุขมากขึ้น อาจจะช่วงนี้คิดถึงกัน อาจจะบินมาหากันได้ หรือถ้าอยู่ เอ่อ อยู่ในประเทศเดียวกัน ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะหากันเหมือนกับมาหากันบ่อยขึ้น หรือพูดถึงในเรื่องของการเติบโต การแต่งงาน การอยู่ร่วมกัน อะไรแบบนั้น เหมือนคุณจะถูกเอ็นดู มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้น เอ่อ อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมากขึ้น อืม แล้วก็คุยกันถึงในเรื่องของการแต่งงาน หรือการเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนั้นนะคะ หรือการเข้าหาผู้ใหญ่ พูดถึงในเรื่องของการมั่นหมายแบบนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร Act of Wands อ๋อ ช่วงนี้น่าจะคุยกันรู้เรื่องเนาะ จากการที่คุยกันไม่รู้เรื่องมานาน หรือจะเคลียร์ใจกันได้ อะไรที่มันเป็นปัญหาเหมือนจะเคลียร์ใจกันได้ เหมือนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน การมีสิ่งดีๆร่วมกัน หรืออาจจะวางแผนการทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ในบางคู่ อาจจะได้เคลียร์ใจกันอะไรที่มันเป็นปัญหา ก็เหมือนจะได้จบปัญหา อืม สามดาบขึ้นมา เหมือนคุณจะจะคุยกันมากขึ้นอ่ะ สามเหรียญก็คือคุยกัน การปรึกษาหารือ การเคลียร์ใจ การพูดคุยมันจะมีเข้ามา ทำให้ความสุขมันเกิดขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์การได้ เอ่อ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆร่วมกัน ปรับความเข้าใจกันได้ อะไรแบบนั้น ใครที่มีปัญหาก็จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ความรักจะเหมือนกับ เอ่อ มีความสุขมากขึ้น คุยกันลงตัวมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับ เอ่ คุยอะไรก็ไปในทิศทางเดียวกัน เห็นพ้องต้องกันอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณคะ ชาวลัคนาราศี มังกร มีเกณฑ์การได้ connection ใหม่ๆ การได้เข้าสังคม การเฉลิมฉลอง อบอุ่นขึ้นมา งานฝีมือ สันโดษ การเริ่มต้น บางท่านอาจจะหมายถึงการได้ขยับขยายเติบโตในเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับ เอ่อ เหมือนการจะได้ร่วมหุ้นลงทุน หรือคุณอาจจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของการ ทำงาน อาจจะทำงานเดี่ยวๆมากขึ้น หรือทำงานเบื้องหลัง หรือ อาจจะ มีไหวพริบในเรื่องของการหาช่องทางในเรื่องของการหาเงินมากขึ้น มันจะมีจุดเริ่มต้น การได้ร่วมหุ้นลงทุนในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้ อาจจะได้รายได้หลายๆช่องทาง มีเกณฑ์การได้เฉลิมฉลอง การเปิด เพจใหม่ การเปิด connection ใหม่ๆของคุณนะคะ มันจะนำความก้าวหน้าในเรื่องของการได้เงินได้ทอง การสร้างสรรค์ ในเรื่องของ งานงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆของคุณ จากความฉลาดของคุณ มันมีเกณฑ์ได้เงินมากขึ้น หรือการใช้ชีวิตของคุณอาจจะรู้สึกมีความสงบมากขึ้น อาจจะผันตัวออกมาจากงานประจำมาเป็นงานที่ทำคนเดียว สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ หรือ เอ่อ คุณอาจจะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในเรื่องของ connection ใหม่ๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะพัฒนาฝีมือของคุณ ด้วยความฉลาด ด้วยการหาช่องทางหรือรายได้ ใหม่ๆของคุณ แต่แล้วก็โดดเด่นมากๆ คือ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ มีเกณฑ์ได้ทำ มีเกณฑ์ได้ลงมือทำ จากการที่คุณอาจจะ ศึกษามานาน เรียนรู้มานาน ว่าทำยังไง อะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์ได้ลงมือทำ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จด้วย มันเป็นการเริ่มต้น แต่เริ่มต้นด้วย เริ่มต้นแล้วทำให้คุณมีกินมีใช้ มีเงินมีทอง มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกหรืออยากจะ อวยพรอะไรกับคุณ อยากเตือนอะไรคุณบ้างคะ พระวิษณุขึ้นมาปกปักรักษาพิทักษ์ธรรม ทำนุบำรุง เป็นช่วงที่คุณจะได้ในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง แล้วก็ชีวิตจะมีความก้าวหน้า บางท่านก็เป็นช่วงที่คุณอยู่ในศีลในธรรม หรืออยู่ในความถูกต้อง ก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เอ็นดู แล้วก็ อาจจะผลักดันทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นได้ด้วย สืบชะตาต่ออายุยืนยาวสะเดาะเคราะห์ส่งเสริมหนุนนำ ชีวิตจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ดวงเปิดฟ้าเปิด ถึงเวลาแล้วที่คุณจะก้าวหน้าเติบโต แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัด ก่อนหน้านี้มันน่าจะมีเรื่องของความติดขัด มีความเครียด มีความวิตกกังวล มีความอึดอัด อืม ก็เหมือนกับจะแก้ไขปัญหาได้ดี แล้วก็ดวงเปิดฟ้าเปิด พญาครุฑขึ้นมาบารมีพละกำลังว่องไวเฉียบแหลมราชการ บางท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับราชการก็มีข่าวดีเข้ามาให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ผู้ใหญ่เพ่งเล็งในด้านของการถูกผลักดัน การได้ ทำในสิ่งใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆกำลังจะถึงตัวคุณ การได้ตำแหน่งใหม่ การได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง พระโพธิสัตว์กวนอิม ผู้ใหญ่เมตตาค่ะ ช่วงนี้โดดเด่นมากๆ ผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็ชีวิตกำลังจะดวงเปิดฟ้าเปิด เป็นช่วงที่คุณ อาจจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่เอ็นดู ช่วงนี้อาจจะได้งานมากขึ้น อาจจะมีความกดดันบ้าง แต่ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้น งานจะเยอะขึ้น มีความกดดันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยดี แล้วก็โชคชะตากำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ที่คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วก็ บางท่านก็ช่วงนี้ถ้าอยากร่ำเรียนอะไรก็มีโอกาสที่ถ้าคุณเรียนแล้วคุณจะจำแม่น แล้วก็จะได้ครูดี ที่จะสอนให้คุณได้พัฒนาตัวเอง หรือไม่ก็ต่อยอดในเรื่องของการทำงานได้ดีมากขึ้นด้วย อืม ก็เป็นเกณฑ์ที่ดวงเปิดฟ้าเปิดทำอะไรก็ราบรื่น มีผู้ใหญ่ให้การหนุนหลังที่ดี การถูกเอ็นดูจากผู้ใหญ่ แล้วก็การถูกเอ็นดูจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆก็ถูกจะเหมือนจะถูกสนับสนุนไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สำหรับบางคนที่ผ่านอุปสรรคปัญหามา ก็โชคดีด้วยนะคะ โอกาสดีของคุณกำลังมา The Wheel of Fortune การได้โชคลาภ ข่าวดีต่างๆ โอกาสต่างๆ กำลังเข้าหาคุณ ขอให้คุณผ่าน เหมือนกับ เอ่อ ถ้ายังไม่เจอ ถ้ายังไม่เกิด ก็รออีกหน่อย เพราะว่าเก้าดาบมันเกิดขึ้นก็คือยังมีความเครียดในบางคนที่ยังไม่ผ่านก็มันมีความเครียดแต่คุณจะหาทางออกได้เจอ สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆได้ การถูก support ก็จะมีเข้ามาด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ เหมือนจากที่นาไพ่บอก การถูกสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การถูกเอ็นดูจากผู้ใหญ่ งานก็ราบรื่นเติบโต แล้วก็การเงินจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการให้กำลังใจ แล้วก็ให้ค่าขนมหมอหนิงกลับมา ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ